ครับ กล่าวขอน้อมไหว้สาภิกขุสังฆะ พระมหาเถรานุเถระทุกอาวาสในตำบลบวกค้าง ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลบวกค้างทุกครัวเรือนและทุกท่าน เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับท่านจะได้พบกับนายกสมสิทธิ์คำยอนพบประชาชน ในช่วงนี้นั่นเป็นช่วง ฤดูฝนนะครับ และเป็นช่วงที่ใกล้เข้าวสาตัว ฉะนั้นในช่วงฤดูฝนเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องจะต้องคำนึงถึงนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นั่นเป็นช่วงที่ ตั้งเทศบาลเองกำลังทำร่างเทศบัญญัติปี 66 ฉะนั้นในฝ่ายบริหารเองตลอดถึงข้าราชการเจ้าหน้าที่น้องๆในเทศบาลตำบลบวกค้าง มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกไปพบปะพ่อแม่พี่น้อง ในส่วนตำบลบวกค้าง ทุกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเพื่อจะต้องไป หาปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องประสบอยู่นะครับว่าในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นจะให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างใด ฝ่ายเจ้าหน้าที่เอง ตลอดถึงฝ่ายบริหาร มีความตระหนัก ในปัญหาของพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอยู่นะครับ จึงต้องออกไปหา ปัญหาดังกล่าวนะครับเพื่อจะนำมาสู่การแก้ไขอย่างทันท่วงที ฉะนั้นในทุกหมู่บ้าน ตั้งแต่หมู่ 1 ถึงหมู่ 13พ่อแม่พี่น้องที่มีปัญหา หลายๆด้านนะครับเพราะว่าในส่วนของปัญหาด้านสุขภาพก็ดี ในด้านคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับตลอดถึง ปัญหาในส่วนของถนนหนทางอะไรอย่างต่างๆหลายต่อหลายอย่างนะครับก็ขอให้ ตันรวบรวมปัญหา ทุกหมู่บ้านนะครับเพื่อมาเสนอในเวทีประชุม คือในส่วนของเวทีในการประชุมที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม 65 นะครับ เป็นต้นไปตั้งแต่หมู่ 1 หมู่ 2 จนกระทั่งไปถึงหมู่ 13 ตามตารางตีตั้งฝ่าย น้องๆได้ นำเรียนให้ ปหลงบ้านทุกหมู่บ้านได้เป่าประกาศให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ทราบแถมครั้งหนึ่ง ในการดังกล่าวออกเวทีพบปะพี่น้องเจ้าบ้านนั่นนะครับ จะ หื้อเจ้าหน้าที่เอง นำเรียน การใช้แอปไลน์นะครับ ซึ่งการใช้แอปไลน์เนี่ยมีความจำเป็น ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งในยุคนี้นั้น เทศบาลตำบลบวกค้างเองมีความตระหนัก ในส่วนของข้อมูลข่าวสารนะครับในการแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องหื้อพ่อแม่พี่น้องนะได้ เฮียนฮู้และฮับฮู้นะครับในส่วนของการใช้แอปไลน์คือโทรศัพท์ในมือถือของทุกท่านนั่นแหละนะครับโดยตีมีน้องๆตั้งฝ่าย ประชาสัมพันธ์นะครับ ที่จะออก พบปะพ่อแม่พี่น้องกับฝ่ายบริหารฝ่ายเจ้าหน้าที่ตลอดถึงสมาชิกสภาทุกท่านนะครับ ในส่วนของการใช้โทรศัพท์มือถือ ที่มีแอปไลน์อยู่ในโทรศัพท์ของท่านนั่นนะครับบ่ว่าในการยื่นคำร้องก็ดีการร้องเรียนร้องทุกข์ก็ดี การใช้ระบบแจ้งกู้ชีพกู้ภัยงานป้องกันก็ดีนะครับตลอดถึงการแจ้งการเผา แจ้งการเก็บ กิ่งไม้ใบไม้เพื่อมาทำปุ๋ยตลอดถึง รายการบวกค้างนิวส์ก็ดีตลอดถึง Facebook เทศบาลและเบอร์โทรศัพท์สายตรง ถึงนายกนะครับตลอดถึงติดต่อเจ้าหน้าที่กองต่างๆในส่วนของเทศบาลตำบลบวกค้างเพื่อให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวนั่นเป็นไปอย่างทันท่วงทีตามยุคตามสมัยนะครับฉะนั้นเป็นแนวทางวิธีการที่จะต้องให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ตัวนะครับ เมื่อได้รับรู้ในส่วนของการใช้แอปการใช้ไลน์แล้วนะครับกับผมเองก็อยากไปปะพ่อแม่พี่น้องเพื่อรับทราบปัญหาต่างๆนะครับในทุกๆด้าน เพื่อจะมา ทำให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวของพ่อแม่พี่น้องเป็นไปอย่างทันท่วงทีนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะออกไปพบปะ ตามตีทุกหมู่บ้านได้เสนอ ร่างของเทศบัญญัตินะครับทุกหมู่บ้านนั่นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นส่วนของโครงสร้างพื้นฐานบ่ว่าถนนก็ดีนะครับตลอดถึงรางก็ดี และศาลาอเนกประสงค์ต่างๆก็ดีนะครับซึ่งงบประมาณต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้ใช้ระบบ SML ระบบ SML เนี่ยเป็นระบบตีมองจากปัญหาเป็นตัวตั้งนะครับว่าใจเอา พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชน ที่มีประชากรหนักเป็นตัวตั้งฉะนั้นบางหมู่บ้านมีประชากรน้อยบ่หลายแต่ปัญหายิ่งใหญ่เขาก็ต้องเอาปัญหาตัวนั้นเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อ นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างทันท่วงทีและการแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับ ในแนววิธีการที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันฉะนั้นนำเรียนฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่13นะครับ โดยเฉพาะหมู่1จะออกพื้นที่นะครับในวันจันทร์ที่18เวลา9 โมงถึงเตงนะครับ หมู่2เวลา บ่ายโมงกึ่งถึง4 โมงนะครับแล้วแต่ปัญหา ของพ่อแม่พี่น้องนั่นจะมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับหมู่3วันที่19หมู่4วันที่19ตอนบ่ายนะครับหมู่6วันที่20ตอนเจ้า9 โมง หมู่7บ่ายโมงกึ่งนะครับ หมู่5วันที่21นะครับ9 โมงถึง12 นาฬิกา ในช่วงเจ้าบ้านเกาะสะเลมในช่วงบ่ายนะครับวันเดียวกันร่องของเข้าหมู่9วันที่22หมู่12ตอนบ่ายนะครับ หมู่9เนี่ยตอนเจ้าหมู่12ตอนบ่าย รับพี่น้องบ้านจังเป้นนะครับวันที่25ตอนเจ้า9 โมงบ้านโป่งวันที่25เช่นเดียวกันตอนบ่ายและหมู่บ้านหนองเนงวันที่26ตอนเจ้านะครับอันนี้เป็นตารางซึ่ง ตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นะครับได้กำหนดในการลงพบปะพี่น้อง ประชาชนในส่วนของทุกหมู่บ้านนะครับฉะนั้นแนวทางเนี่ยเป็นแนวทางที่จะรวมกันแก้ไขปัญหาในทุกๆด่านนะครับ สำหรับ หลายต่อหลายวันมาแล้วนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นั่นตั้งฝ่าย กองผู้อำนวยกองสาธารณสุขนะครับและสิ่งแวดล้อมพร้อมตั้งเจ้าหน้าที่ รวมกับอสม.ทุกหมู่บ้านนะครับ ก็ออกไปตรวจการคัดกรองไวรัส ตับอักเสบ B และ C นะครับซึ่งไวรัสตัวเนี้ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งนะครับเราจะต้องเตรียมการป้องกันไว้ก่อนเฝ้าระวังนะครับเพื่อค้นหาผู้ป่วยเพื่อจะต้องแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งๆ กองสาธารณสุขนะครับ ก่อนนั่นนะครับจะบ่ค่อยออกพบปะพี่น้องชาวบ้านจนกระทั่งณเวลานี้ทุกท่านทุกคนก็ต้องออกพื้นที่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็มีน้อยนะครับ บางส่วนนั่นก็ได้ออกไป เพื่อนำเสนอผลงานตี Impact เมืองทองธานีนะครับถึง4ท่านด้วยกัน ซึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือสิ่งที่เราได้ทำมานะครับเปิ้นหื้องบประมาณมาเราจะต้องไปนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานตึงหมดตี Impact เมืองทองธานี ในส่วนนี้กับผมเองได้ส่งเจ้าหน้าที่ไป4ท่านด้วยกันนะครับเพื่อไปนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสำหรับ ไอ้หมอสุภชัยอธิมาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกพื้นที่ร่วมกับอสม.ทุกหมู่บ้านในตำบลบวกค้างตลอดถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อไปค้นหาผู้ป่วย ที่เป็นเข้าสู่เพื่อนำสู่เข้ากระบวนการที่ถูกต้องและรวดเร็วนะครับฉะนั้น ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องในทุกหมู่บ้านนะครับที่ได้เล็งหันตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพของตัวท่านนะครับฉะนั้นในฐานะที่ผมเองเป็นผู้ประสานงานตลอดถึงนำโครงการดีๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องนั่นเจ้าหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับ ข้าราชการทุกท่านได้ออกพื้นที่ ทุกคนนะครับในช่วงนี้นั่นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง หลายต่อหลายท่านได้เข้าใจในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่เฮานะครับ และส่วนหนึ่งนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เทศบาลตำบลบวกค้างนะครับ กับผมเองได้มอบหมายให้ ไอวิโรจน์กันทะอูบนักวิชาการ ศึกษาชำนาญการนะครับพร้อมโดยคณะครูนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้างนะครับได้ร่วมกันถวายต้นเทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาตัวเนี้ยเป็นสิ่งดีเฮา ได้ฮื้อ ละอ่อนอนุบาลเนี่ยได้เรียนรู้ถึง วิธีปฏิบัตินะครับ ในการที่จะ เล็งหันความสำคัญของการเข้าพรรษาตลอดถึงเล็งหันความสำคัญของพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับเพื่อ ให้ อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้สืบสานเฮียนฮู้นะ และยังเป็นการส่งต่ออนุรักษ์รักษาประเพณีอันดีงามไว้สืบต่อไปนั่นนะครับ น้องๆอนุบาลเองก็ได้ ถวายเตียนไว้ที่วัดน้ำล้อมนะครับฉะนั้น ต้องขอขอบพระคุณ ตั้ง พ่อแม่พี่น้องตั้งบ้านแม่แต่ตัวนะครับติดได้ช่วยกันตลอดถึงเล็งหันความสำคัญประเพณีอันดีงามเช่นเดียวกันพี่น้องในตำบลบวกค้างตึง13หมู่บ้านนะครับโดยเทศบาลตำบลบวกค้างเองได้กำหนด วันที่11กรกฎาคม2565นะครับเวลา บ่ายโมงกึ่งเนี่ยขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันหล่อเตียนวสานะครับ ที่วัด ป่าตาล โดยมี พระคุณเจ้าตึง13วัดนะครับได้มาร่วมกัน สืบสานประเพณีอันดีงามเหล่านี้นะครับ โดยที่เราทำในช่วงตอนบ่ายเวลาบ่ายโมงเนี่ยลงทะเบียนร่วมกันนะครับ บ่ายโมงกึ่ง จะได้เริ่มพิธี ทางศาสนานะครับโดยที่ อาจจะมีพิธีกรนะครับนำสวดมนต์ไหว้พระอาราธนาศีลพระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถาตลอดถึงการทำพิธี หล่อเตียนวสานะครับฉะนั้น ในวันที่11ในช่วงบ่ายขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ในตำบลบวกค้างทุกท่านนะครับ มาร่วมกันหล่อเทียนวสา ร่วมกันนะครับฉะนั้น ในการนี้นั่น ตั้งเทศบาลตำบลบวกค้างเองก็ต้องขอขอบพระคุณการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ได้สนับสนุนน้ำดื่มในการใจกิจกรรม ในวันเข้าพรรษานะครับ และส่วนในวันเข้าพรรษาเองวันที่13ซึ่งเป็นวันอาสาฬหปูจานะครับฉะนั้นความสำคัญของวันอาสาฬหปูจาเนี่ย เป็นวันที่พระพุทธองค์เองนะครับ ได้ แสดงพระธรรม เทศนา เป็นครั้งแรกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิด พระอรหันต์นะครับหรือเป็นวันที่ประกาศพระศาสนานะครับมีพระอริยสงฆ์ครั้งแรกก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะ นะครับ ซึ่งเป็นพระภิกษุรูปแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำคัญของวันนี้นั่นนะครับจะทำให้เกิด เหตุการณ์และหลักธรรมสองอย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือตางสายกลาง คือตางสายกลางที่พระพุทธองค์ ทรง หื้อทุกคนได้ตระหนักถึง ในส่วนของการดำเนินชีวิตนะครับ ในการดำเนินชีวิตนั้น พระพุทธองค์ทรงหื้อเฮาตระหนักถึงมรรคแปดนะครับ หนทางหรือว่าอริย อัฏฐังคิกมรรคหรือมรรคแปดนั่นนะครับในการดำเนินชีวิตโดยการใจปัญญานะครับก็คือ หู้เข้าใจถูกต้องนะครับ ตลอดถึงคิดในสิ่งที่ดีกล่าวในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีตลอดถึงมีความเพียรละสิ่งที่บ่ดี สร้างจิตสำนึกโดยชอบนะครับตลอดถึงมีจิตใจที่แน่วแน่บ่ฟุ้งซ่านนะครับและในส่วนที่สองที่พระองค์ทรงหื้อ ความจริงอันประเสริฐของอริยะ นะครับหลักธรรมนี่นั่นก็คืออริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับอันนี้เป็นแนวทางวิธีการที่ทำหื้อ การ ที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะแนวทางหื้อพุทธศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งดีๆนะครับเป็นการ รำลึกถึง ทุกวัน วันเพ็ญ15 ค่ำเดือน8กลางนะครับหรือเดือน10เหนือของเฮาเนี่ยนะครับก็ขอหื้อพ่อแม่พี่น้องได้ตระหนักถึงวันสำคัญดังกล่าวก็คือวันอาสาฬหปูจา ซึ่งเป็น วันขึ้น15 ค่ำเดือน10เหนือของเฮานะครับฉะนั้นก็ขอหื้อทุกท่านได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามตลอดถึงวันเข้าพรรษาสำหรับพระภิกษุนั่นนะครับก็เป็นวันเข้าพรรษาซึ่งเริ่ม นับแต่ วัน ที่2นะครับนั่นก็คือหลังจากวันอาสาฬหปูจา ข่าวต่อไปนะครับในส่วนของ ตามนโยบายของเทศบาลตำบลบวกก้างบวกค้างพลังใหม่เปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ พัฒนาสร้างสุขสู่ชุมชนที่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนตำบลบวกก้างเมื่อว่าการซ่อมแซมนะครับหนทางตีชำรุดต่างๆก็ได้ มอบหมายนะครับคือ รองประยุทธ์คันตีนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้างซึ่งได้ดูแลในส่วนนี้นั่นก็ได้ออกพื้นที่นะครับในการตีจะซ่อมแซม ไฟฟ้าก็ดีถนนหนทางปรับภูมิทัศน์ต่างๆตลอดถึงการตัดหญ้านะครับตามไหลทางต่างๆน้องๆเทศบาลเองก็ได้ตระหนักถึงปัญหาของพ่อแม่พี่น้องในส่วนของฝ่ายบริหารเองก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญ และในวันที่7นะครับ ซึ่งกับผมเองได้มอบหมาย คือท่านนครใจจารองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง คุณเอกมลธนันชัยเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างตลอดถึง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบวกค้างลงพื้นที่คือการต้อนรับ คุณสรันวดีชัยพรปลัดอำเภอสันกำแพง คุณปิยมาศศรีแก้วนักกายภาพบำบัดเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลสันกำแพงกิ่งกาชาดอำเภอสันกำแพง ติดลงพื้นที่เยี่ยมนะครับเด็กหญิงปารณีใจจาผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์โดยทีมสหวิชาชีพ ได้สอบถามข้อมูลอาการเบื้องต้นพร้อมให้กำลังใจและคำแนะนำต่างๆในการดำเนินชีวิต ทั้งนี้กิ่งกาชาดอำเภอสันกำแพงได้มอบถุงปันสุข ให้กับเด็กหญิงปารณีใจจาผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยณหมู่บ้านปะตานหมู่ที่ 4นะครับในการนี้นั่นก็ต้องขอขอบพระคุณ ทีมสหวิชาชีพผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับที่ได้เมตตา ต่อครอบครัวของเด็กหญิงปารณีใจจาไว้ณที่นี่โตยนะครับ ในส่วนของ การ พัฒนาตำบลบวกก้างโดยนโยบายของกับผมเองก็พยายามที่จะ สร้าง ความตระหนักนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาในทุกๆด้านหือพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนับสนุนคนที่ทำความดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ ตั้งโครงการหนึ่งก็คือโครงการคนดีสีบวกก้างนะครับ ในส่วนนี้เทศบาลตำบลบวกก้างก็จะได้มอบโลหือกับ พ่อแม่พี่น้องในตำบลบวกก้างทุกหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละ1 ทันในการที่จะส่งเสริมสนับสนุน คนที่ทำดีอยู่แล้วคือทำดีตลอดไปตลอดถึงในส่วนของแพร่หลาย ทำความดีคือพ่อแม่พี่น้อง แพร่หลายในโอกาสต่อไปครับณโอกาสนี้นั่นต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับฟังข้อมูลข่าวสารในส่วนนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประสบแต่ความสุขและโชคดีตลอดไปขอบคุณครับ